สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เมนูที่ป้านำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยทาน ลองดูนะคะ ข้าวผัดกะเพราอินทผลัมค่ะ ขอบอกว่าเมนูนี้มันอร่อยนะคะ อินทผลัมเนี่ยจะมีความหวานกรอบแล้วก็ฝาดนิดๆ มันเข้ากันจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ
ส่วนผสมของเราก็มีอินทผลัมค่ะ ป้าใช้2ชนิดเลยค่ะ ใบกะเพราค่ะ ข้าวสวยหุงสุก ไข่ไก่ กุ้งสดค่ะ พริกกระเทียมบุบค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ยังมีน้ำมันสำหรับผัดนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะคะ ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยพริกกระเทียมบุบค่ะ มากน้อยตามชอบนะ อันนี้ป้าใช้แค่1ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดไปให้หอมเลยนะคะ อินทผลัมเนี่ยประโยชน์เขามากมายจริงๆนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ อันนี้กุ้งของป้าตัวใหญ่นะ ถ้าเกิดว่าเป็น กุ้งใหญ่ขนาดเนี้ยเราจะลวกก่อนก็ได้นะคะ หรือจะผัดไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ป้าก็ผัดไปเลยนะคะ ก็ผัดนานนิดนึงให้กุ้งเขาสุก ตามด้วยไข่ไก่สัก1ฟองค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ข้าวสวยหุงสุกลงไปได้เลยค่ะ ข้าวอีก1ถ้วยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หรือจะใส่น้ำปลาก็ได้ค่ะ น้ำตาลทรายจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ป้าใส่นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอินทผลัมของเราเนี่ยเขาก็จะมีความหวานอยู่แล้วในตัวนะคะ แต่ละคำที่เราตักใส่แล้วมีอินทผลัมไปชิ้นหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้รสชาติของความหวานนะคะ ความกรอบความฝาดนิดๆ มันจะเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ปรุงรสชาติกันได้ตามชอบเลยค่ะ อินทผลัมเนี่ยประโยชน์มากมายจริงๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ เขามีความหวานนะคะ ซึ่งคนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะ แต่ว่าทานในปริมาณที่น้อยนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เราผัดจนเข้ากันดีนะคะ ข้าวเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยใช้ไฟแรงในการผัดนะคะ เมื่อรสชาติเข้ากันดีถูกใจแล้วนะคะ ก็ใส่อินทผลัมกับใบกะเพราลงไปได้เลยค่ะ อินทผลัมเนี่ยไม่ควรทานเกินวันละ10เม็ดนะคะ เพราะว่า เขามีน้ำตาลที่สูงเหมือนกันนะคะ แต่เป็นน้ำตาลที่ดูดซึมไปใช้ได้เลยนะคะ คนเป็นเบาหวานเนี่ยทานได้ แต่ต้องจำกัดปริมาณนิดหน่อยนะคะ ไม่ทานเยอะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ ขอบอกว่าข้าวผัดอินทผลัมจานนี้มันอร่อยจริงๆนะคะ เวลาที่เรากัดลงไปที่อินทผลัมกับข้าวเผ็ดๆหอมๆมันเข้ากันสุดๆเลยค่ะ มีความหวานความฝาดนิดๆชื่นใจจริงๆค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ